TAR Sport ภูมิใจนำเสนออนิเมะวันพันแมนซีซั่น3ดุเดือดทุกคู่ในศึกมนุษย์ประหลาด วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆครับ เกี่ยวกับมังงะเลยนะ ว่าทำไมแฟนคลับวันพันแมนถึงมีความคาดหวังกับวันพันแมนเหลือเกินครับ ถ้าจะพูดกันตามตรงเนี่ยก็ต้องมีความคาดหวังระดับสูงเลยทีเดียว เพราะว่าตั้งแต่อาจารย์มูรตานั้นไปนำผลงานของอาจารย์วันมารีเมคใหม่นะครับในฉบับภาพสวย พวกเราก็รู้สึกว่าวันพันแมนมันมีชีวิตชีวา ภาพที่อาจารย์มูรตานั้นวาดออกไปแต่ละภาพ เวลาที่พวกเราได้เห็นภาพเหล่านั้นครับจินตนาการของพวกเรามันลุกพล่านโลดแล่นไปตามภาพวาดของอาจารย์มุระตะแล้วยิ่งอาจารย์มุระตะนั้นใส่รายละเอียดที่สวยงามมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้พวกเรานั้นรู้สึกว่าจินตนาการจากภาพมังงะนี้ถ้าหากไปทำอนิเมะแล้วมันต้องอลังการงานสร้างอย่างแน่นอนพวกเราคาดหวังไว้สูงเหลือเกินครับ ถ้าจะบอกว่าในมังงะวันพันแมนนั้น แฟนคลับไม่ได้เยอะเหมือนกับเรื่องอื่นๆ เพื่อนๆคิดใหม่เลยนะครับ การันตีได้จากการขายหนังสือมังงะรวมเล่มนะครับ แต่ละการรวมเล่มนั้นก็จะมียอดขายถึง 1 ล้านฉบับกันเลยทีเดียว ปัจจุบันเนี่ยมีถึง 34 เล่มแล้วนะ ยอดขายรวมก็ 34 ล้านฉบับเลยทีเดียวครับ ถ้าจะคิดเป็นเงินไทยก็นู่นเลย 3,000 ล้านกว่า เฮ้ยมันเยอะนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนั้นสงสัยว่าเอ๊ะมันดีหรือเปล่าฉบับรวมเล่มเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ในใต้คลิปของผมได้เลยนะครับที่กำลังโชว์ขึ้นมาให้กับเพื่อนๆได้เห็นนี่แหละ <laughs> ขายได้ขายอะไรเนียนๆเลยเพื่อนๆ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนของจริงของแท้ได้เลยนะครับ กดที่ตะกร้าได้เลย กลับมาที่มังงะภาพสวยกันต่อครับ ด้วยความที่มันภาพสวยแบบนี้นี่แหละ มันก็เลยทำให้ความคาดหวังที่แฟนคลับจะได้เห็นวันพันแมนฉบับภาพสวยที่พวกเขาชื่นชอบนั้น โลดแล่นในอนิเมะอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างตุ้มตุ้มตุ้มดุเดือดเกินจินตนาการ มันก็มีความคาดหวังที่สูงเอาซะเหลือเกินครับอ่ะกลับมาที่เนื้อหาที่เรากำลังจะคุยกันต่อ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ intro นิดหน่อยไปเลย ถ้าจะพูดถึงมังงะแล้วไปทำเป็นอนิเมะนะครับ มันก็ ถ้าจะมีคนบอกว่าเขาทำให้ดูมันก็ดีแล้วนี่ ก็ดูดูไปสิ ผมก็จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ สมมุติว่าเราไปอยากกินกะเพราไก่นะ แล้วมันมีกะเพราไก่เรียงกันอยู่ 4 ร้าน ร้านแรกอร่อยจังเลย ร้านที่ 2 อร่อยจังเลย ร้านที่ 3 ก็อร่อยมากๆ มากกว่า2ร้านแรกอีก แต่พอมาเจอร้านที่4อ่ะเฮ้อไม่อร่อยเลยอ่ะ ทั้งๆที่เป็นกะเพราเหมือนกันทั้ง4ร้านอ่ะ พอเราไปกินแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่อร่อยอ่ะ แล้วแม่ค้าก็บอกว่าก็กินไปสิ มันก็กะเพราเหมือนกันกับทุกร้านนั่นแหละ มันไม่เหมือน มันไม่อร่อย ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเป็นกะเพราเหมือนกัน หน้าตามันจะเป็นอนิเมะเหมือนกัน แต่ว่าคุณผัดไม่อร่อยอ่ะ อารมณ์คล้ายๆกับมีผู้กำกับดีๆ อารมณ์คล้ายๆกับการมีนายทุนที่ดี อารมณ์คล้ายๆกับการมีค่ายที่ดี ในการเปลี่ยนมังงะมาเป็นอนิเมะแบบนั้นแหละครับ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมแฟนคลับวันพันแมนถึงเรียกร้องค่ายที่มันดังๆ ให้มาทำวันพันแมน นายทุนหนาๆที่มาทำวันพันแมน ผมเชื่อว่าถ้าทำวันพันแมนน่ะกำไรมันได้แน่นอนครับ ยิ่งทำออกมาดีกำไรมันยิ่งได้สูง เพราะว่าแฟนคลับจากฐานมังงะเนี่ย เยอะมากจริงๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะแฟนคลับจากทางยุโรปนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งทางฝั่งอเมริกาเองเนี่ยเยอะจริงๆเพื่อนๆพอพูดถึงแบบนี้ครับอนิเมะวันพันแมนซีซั่น3ที่กำลังมีอยู่เนี่ยพวกเรากำลังคาดหวังอยู่เนี่ยเฮ้ยทำไมแฟนคลับถึงคาดหวังขนาดนั้นครับผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่าฉากในมังงะที่จะเกิดขึ้นในอนิเมะซีซั่น3เนี่ยมันมีฉากไหนบ้างครับที่เป็นการต่อสู้กันแบบเดือดๆไปเริ่มกันแบบเร็วๆกันเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่าโอ้หลายคู่เหมือนกันและแต่ละคู่นั้นอลังจริงๆถ้าหากค่ายดีๆมาทำอีกแล้ว ไปกันเลย ชื่อบางตัวละครนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นนะหากเพื่อนๆดูแค่อนิเมะนะแต่ว่าผมก็จะยึดมังงะที่ผมอ่านตามชื่อเขานะครับส่วนใหญ่ผมก็จะแปลมาจากภาษาอังกฤษแล้วกันไปเริ่มกันที่คู่แรกครับน่าจะเป็นคู่เดือดนั่นก็คือกาโร่คิริซาคิงและก็แมลงเทพเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างเดือดมากๆค่อนข้างซาดิส18บวกเลยครับเลือดสาดกันเลยในตอนแรกที่ผมอ่านมังงะครับผมรู้สึกว่าโหฉากเนี้ยถ้าทำเป็นอนิเมะเมื่อไหร่เนี่ยเดือดแน่มันแน่ศิลปะการต่อสู้ที่กาโร่ใช้ครับหมัดสายน้ำพลายหินนั้นเดือดสุดๆเลยล่ะและความบ้าดีเดือดของมนุษย์ประหลาดครับทั้งสองตัวอีกหนึ่งการต่อสู้ครับนั่นก็คือฉากการต่อสู้ในมังงะที่โอ้โห คือทีมอนิเมะเห็นแล้วต้องร้องอะครับเพราะว่าอาจารย์มุรตะนั้นใส่สุดใส่เต็มกับการต่อสู้คู่นี้กาโร่และโอโรจิถือว่า2ตัวนี้เป็นระดับ big boss นะครับที่มาเจอกันโอโรจิเนี่ยเก่งมากๆเป็นราชันมนุษย์ประหลาดเลยส่วนกาโร่นั้นกำลังพัฒนาอยู่ครับแน่นอนการต่อสู้นั้นมันคงสู้กันไม่ได้หรอกแต่พวกเราก็จะได้เห็นกระบวนท่าคนนึงเนี่ยเป็นมนุษย์ประหลาดอีกตัวนึงอย่างกาโร่เนี่ยยังไม่ได้เป็นมนุษย์ประหลาดนะครับก็เป็นสายศิลปะการต่อสู้กันทั้งคู่ครับพวกเราก็จะได้เห็นกระบวนท่าท่าทางทักษะการต่อสู้หรือแม้แต่กระทั่งการโจมตีที่สวยงามครับและก็เดือดอลังจริงฉากนี้แบบยาวๆเลยล่ะอีกคู่หนึ่งที่จะมีการต่อสู้กันแบบยาวๆเช่นเดียวกันนะครับจะเรียกเป็นคู่ก็ไม่มั่นใจนะนั่นก็คือแฟลชประกายแสงต่อสู้กับวินและเฟรมร่างมนุษย์ประหลาดครับภัยพิบัติระดับมังกรถึง2ตัวต่อสู้กับฮีโร่ระดับคลาส S เพียงคนเดียวฉากนี้เนี่ยโชว์ความเร็วนะครับแล้วก็ทักษะกระบวนท่าของเหล่านินจาพวกเราก็จะได้เห็นวิชานินจาครับที่เกิดขึ้นในโลกของวันพันแมนการต่อสู้ที่ใช้ความเร็วเป็นหลักและก็เคล็ดลับวิชาที่มาจากหมู่บ้านเดียวกันนะครับฉากนี้ก็ถือว่าแฟนคลับหลายๆคนรอคอยเลยล่ะมาดูอีกฉากหนึ่งครับมันมีการแก้ไขใหม่ด้วยนะในการต่อสู้ครั้งนี้เดี๋ยวผมอาจจะมีการรีเมคใหม่ในการต่อสู้ของจักรพรรดิเด็กและฟีนิกซ์แมนครับถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดในอนิเมะวันพันแมนซีซั่น3ก็ว่าได้ครับถ้าหากเขาไม่ตัดฉากหลายๆฉากออกไปนะถ้าทำเป็นอนิเมะจริงๆเนี่ยมันน่าจะยาวๆแบบ2ตอนรวดๆเลยครับสู้กันอย่างเดียวเลยอลังจริงแล้วก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างเทคโนโลยีครับกับการได้พลังแบบเกิดใหม่แบบไร้ขีดจำกัดยิ่งการเกิดใหม่มากขึ้นนะครับของฟีนิกซ์เนี่ยพลังก็จะยิ่งมากขึ้นถ้าจะพูดตามตรงเนี่ยจักรพรรดิเด็กก็น่าจะสู้ไม่ได้แล้วล่ะแต่ดันมีคนหัวโล้นๆหัวเหม่งคนหนึ่งครับเผอิญหลงทางมาตรงนี้พอดีครับก็เลย <laughs> ตัดจบ แต่ก็ไปดูกันแล้วกันเนาะฉากนี้ก็ถือว่าเป็นการเฝ้ารอของแฟนคลับหลายๆคนครับ อีกคู่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่มันอาจจะไม่ได้มี passion อะไรมากมายนะ แต่ว่าก็เป็นคู่ที่สูสีแล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าเฮ้ยคู่นี้มันอะเป็นการจับคู่ที่ดีมากคู่หนึ่งเลย นั่นคือซอมบี้แมนและผีดูดเลือดครับ คู่นี้ถ้าหากทีมอนิเมะทำออกมาดีๆเนี่ยเป็นคู่ที่มีเสน่ห์ในการต่อสู้ทั้งสองตัวเลยครับเป็นการจับคู่ที่ถูกมากๆการฆ่าไม่ตายของทั้งสองตัวครับมันจะเกิดอะไรขึ้น ดิบเถื่อนจริงครับก็ต้องลด rate กันลงมาหน่อยนะ เพราะว่าการต่อสู้ของทั้งสองตัวเนี่ยมันแลกชีวิตกันหลายครั้ง และหลังจากนั้นก็จะมีคู่ที่แบบเจอกันแบบแวบๆอาจจะเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ เพราะว่าจะไปเจอกันแบบเดือดๆจริงๆเนี่ยหลังจากที่ทัตสึมากิยกลังของสมาคมมนุษย์ประหลาดขึ้นไปแล้วก็จะไปเอาคืนกันในตอนนั้นนะครับก็จะมีคู่ของหน้ากากหวานและโดเอสคู่นี้ก็อาจจะต่อสู้กันแป๊บเดียว แต่ว่าหน้ากากหวานก็จัดการไปได้ด้วยความรวดเร็วครับหน้ากากหวานเก่งนะถึงแม้ว่าจะเป็นฮีโร่ระดับคลาส A ก็ตาม จะมีผมยาวครับกับแก๊งลูกศิษย์ของอตอมิกซามูไรคู่นี้ก็ถือว่ายาวใช้ได้เลยนะ ถ้าหากทีมอนิเมะทำออกมาดีๆครับฉากนี้ก็น้องๆดาบพิฆาตอสูรได้เลยครับถ้าจะทำให้สวยแบบนั้นก็ได้เลยครับอีกคู่หนึ่งที่แฟนคลับรอคอยครับสัตว์เลี้ยงของไซตามะ <laughs> นี่ผม spoil ไปแล้วล่ะ ผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดอย่างอสุจิดำเจอกับอตอมิคซามูไรคู่นี้ก็เดือดและ <laughs> มันต้องอลังสุดๆแต่คู่นี้ยาวด้วยครับแล้วก็จะเป็นความแข็งแกร่งของ สัตว์เลี้ยงของใครบางคนด้วยนะฉากนี้ก็เป็นฉากที่แฟนคลับหลายๆคนรอคอยครับมีฉากมาเจอกันของคู่อริคู่หนึ่งด้วยนะนั่นก็คือซอมบี้แมนและจักรพรรดิไร้บ้านตูมอลังการฮะฉากเจอกันของฮีโร่คลาส S แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดเป็นแบบแวบๆอาจพวกเราอาจจะได้เจอภาพแบบแช่นะอาจจะไม่ได้เจอภาพสู้ด้วยซ้ำไปปุริปุริพีเซนเนอร์พบกับเหนียนหมูเทพพบกับเหงือก และอีกคู่หนึ่งครับเรียกว่าเป็นการต่อสู้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจครับไซตามะพบโปจิ สัตว์เลี้ยงของใครบางคนนะและคู่เอกครับทัตสึมากิพบกับเกียโรเกโรเป็นฉากการต่อสู้แบบเดือดๆเลยครับแต่ว่าอาจจะมีร่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นของเกียโรเกโรและมีการอัพพลังเพิ่มขึ้นหลังจากนี้ครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นคู่เอกระดับสูงนะครับเพราะว่าเป็นฮีโร่คลาส S ระดับสูงเลยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้บริหารที่เป็นคนวางแผนทั้งหมดนี้ครับถูก control ด้วยเธอคนนี้ เอ๊ะแต่เสียงในอนิเมะมันเป็นเสียงผู้ชายใช่ไหมโอ้ผมเรียกเธอซะละ อีกคู่หนึ่งครับนั่นก็คือคู่เอกของจริงของแท้เราก็จะได้เห็นในตัวอย่างแล้วครับมันไปถึงแน่ๆล่ะถ้าหากมีตัวอย่างมาแบบนั้นนั่นคือไซตามะปะทะโอ โรจิจบตอนจบไปเลยรู้เลยรู้เรื่องเลยเจอใครไม่เจอมาเจอกับพี่ไซตามะ สวยแล้วโอโรจิอาจจะมีแถมบางคู่ไปนิดหน่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นฟุบุกิและโดเอสนะครับ คู่นี้ก็แบบ <laughs> แฟนคลับผู้ชายนี่ชอบเลยล่ะ ส่วนถ้าหากจะไปจนถึงเนื้อหาของอัศวินขับเคลื่อนกับเนียนหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่ครับ เพราะว่าคู่นั้นเนี่ยสู้กันอย่างยาวนานจริงๆครับ แล้วก็ไม่เห็นในตัวอย่างเนาะถ้าหากมีก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมดูในตัวอย่างไม่น่าจะมีนะ ก็น่าจะตัดจบที่ไซตามะกับโอโรจินั่นแหละครับ อาจจะมีเครดิตเล็กน้อยกับน้องฟุบุกิและโดเอส เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ รู้สึกอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะ เพื่อนๆชอบมังงะ และมีจินตนาการกับมังงะมากแค่ไหน และมีความคาดหวังกับอนิเมะเพียงใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ครับที่ TAR Sport ลาทุกคนแล้วมากๆ และวันนี้ bye bye สวัสดีครับ